เจริญนครได้แวะมาที่ TPM Motor ครับ มันต้องเกี่ยวกับรถนำเข้าอยู่แล้วท่านผู้ชมที่ผ่านเส้นเจริญนครเนี่ยเห็นตรงหัวมุมเนี่ยหูมันเท่เหลือเกินเด่นเป็นตะงาเมื่อคืนเนี่ยมีสายโทรศัพท์จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งครับ ใช้ GR86 ก็นึกถึงสำนักแต่งสำนักหนึ่งครับ ชื่อสำนักทอม TOM แล้วก็มีตัว S อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวถามกับพี่ชายผมพี่ตาลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่ตาลจาก TPM Motor
ใช่ครับครับ
มันเรื่องของเรื่องครับพี่ตาล เมื่อคืนมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งพี่ชายที่เคารพเขาใช้ GR86 อยู่
ครับ
แล้วก็โทรมาอยากได้นั่นได้นี่ได้นู่น
ครับ
แล้วพอดีวันนี้ XO Autosport บอกให้มาที่นี่เลย
อืม
ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายทอมถูกไหม
ใช่ครับพูดง่ายๆก็คือถ้าอยากได้ TOM'S มาหาเรานะครับ TPM เรามีเสิร์ฟหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น Toyota Alphard Vellfire ครับเรามีครับชุดแต่งเนี่ยครับ GR86 เรามีครับ
ง่ายๆเลย
ง่ายๆเลย
ซื่อๆแบบนี้เลย
ใช่
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ท่านผู้ชมอาจจะคุ้นหู TRD ใช่ไหมยิ่งชั่วโมงนี้ก็ต้องเป็น Gazoo Racing ถูกไหมครับ ทอมจริงๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นคู่หูคนญี่ปุ่นทั้งสองคนในยุคประมาณปี
อืม
70 ยุคทศวรรษ 70 เขาคู่หูเขาแข่งรถกันแล้วจากนั้นเขาก็รวมตัวกันเขาเอาชื่อของทั้งหมด2คนมารวมกันก็เลยเป็นทอมไม่เกี่ยวอะไรกับโตโยต้านะ
ครับ ครับ ไม่เกี่ยวครับเป็น
น้องๆอาจจะงงโตโยต้า TO คือโตโยต้ามอเตอร์สปอร์ตไม่ใช่
ครับ
ไม่เกี่ยวครับก็คือทอมเลยเป็นชื่อของเจ้าของผู้ก่อตั้งทั้งคู่
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ทำการแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตกันมาแบบดุดันมากๆจนตอนหลังบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ญี่ปุ่น
ครับ
เล็งเห็นความสำคัญของทีมทอมก็เลยควักตังค์ครับพี่
ครับ
ให้ทอมเลย
ใช่
ทอมก็เลยทำรถแข่งแล้วในเมืองไทยเนี่ยก็มีรถแข่งของทอมเข้ามาแข่งด้วยในยุคนั้นก็เป็น
ใช่ครับ
Starlet รุ่นเก่า
อ่า
ซื้อจากเมืองนอกมาเลยนะพี่ตาล
ครับอืม
มาแข่งกันในสนามบินยุคนั้นทอมก็มาแรงมากแล้วที่สำคัญที่สุดอันนี้ผมว่าน้องๆจำได้แล้วน้องๆที่แก่แดดพูดอย่างนี้ไอ้พวกเด็กวัยรุ่นที่แบบศึกษาข้อมูลมอเตอร์สปอร์ตพี่ตาล
ครับ อืม ครับ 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 ครับ
มันจะมี Toyota Supra อยู่คันหนึ่งที่คาดลายคาสตอลวิ่งอยู่ในรายการแข่งขัน
อืม
JGTC JGTC เนี่ยมันเริ่มปี 1993 ถ้าผมจะไม่ผิด 95 หรือ 97เนี่ยทีมทอมที่มากับ Supra Castrol ได้แชมป์นี่คือตำนานนะรวมถึงในรถในรุ่นของรถกระดานเขาเรียกว่ารถกรุ๊ป
อ่า
C ก็จะมีตั้งแต่ปี 1984 85 86 87 อันนี้เล่าประวัติให้ฟังเฉยๆไม่เกี่ยวอะไรกันจะ
โอ้ ข้อมูลแน่นเปี้ย
ได้ย้อนกลับไปจะได้เข้าใจกัน
ครับ
วันนี้แน่นอนละคันนี้ก่อนเลยคันนี้คือ GR
86
86 ถ้าเป็นที่ TPM ผมพูดอย่างนี้ถูกไหมถ้าไม่ถูกพี่ตาลแทรกได้เลย TPM เราขายรถ
ครับ
standard เราก็ขาย
ใช่ครับ
สุวโก้อยากได้ GR86 ที่ไม่ใช่ทอมสีเหลืองที่กำลังเป็นข่าวอยู่ตอนนี้
อืม
กำลังจะออกเร็วๆนี้เลยกำลังจะ new release เลยสีเหลืองหนึ่งเดียวสั่งได้
สั่งได้ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าอยากได้สีเหลืองสมมุตินี่ต่างสีเหลืองด้วยแล้ว add-on โปะหน้าเค้กไปด้วยทอม
จัดให้ได้ครับ
ก็ได้อีกเช่นกัน
ใช่ครับ
รวมแล้วจัดไฟแนนซ์เลยดอกเดียวได้ไหม
ขึ้นอยู่กับการดาวน์ด้วยครับ
ผมว่าได้
อืม
ส่วนใหญ่ grey market ได้หมด
ครับ
ข้อดีมันตรงนี้ไง ถ้าท่านซื้อปกติรถคันหนึ่ง
ครับ
ก็ต้องจัดไฟแนนซ์รถ
ถูกครับ
ของแต่งส่วนใหญ่จะผ่อนไม่ค่อยได้ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยท่านสามารถซื้อนี่ แต่ง TOM'S
ครับ
วางดาว
ครับ
ผ่อนไฟแนนซ์ในราคารถบวกของแต่งได้อันนี้ก็คุ้ม
ครับ ใช่ ทำได้ครับ
อันนี้คุ้มนะ
ใช่
อันนี้น่าสนใจแล้วนะ
คุ้ม เสน่ห์ก็คือเนี่ยครับเราจะได้ Japanese car แท้ๆเลย
นี่ เป็นแบบนี้เลย คันนี้คือรถที่โชว์อยู่ในมอเตอร์โชว์ คันนี้คือ complete แต่ทำในไทย ไม่ได้ส่งมาจากญี่ปุ่น
ครับจะมีแต่อะไหล่ครับของแท้จากญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มาที่นี่นะครับแล้วมาแต่งให้โดยคนที่แต่งรถของเราเนี่ยรอบคันนะครับเขาก็จะมีประสบการณ์นะครับในการ
จาก TOM'S เลยเขาได้ลิขสิทธิ์
ใช่
license มาเลย
ใช่
รู้วิธีการทำ
รู้วิธีการทำฉะนั้นเวลาตกแต่งนะครับไม่ต้องกังวลเลยครับญี่ปุ่นกับไทยเหมือนกันเด้ครับของเรารับประกัน TPM เรานะรับประกัน1ปีนะครับ
1 ปี
การติดตั้ง
การติดตั้ง
ฉะนั้น
ทุกอย่างเหรอ
ใช่ครับการติดตั้งทุกอย่างเกี่ยวกับ TOM'S ครับ1ปี
แล้วถ้าเกิด1ปีมีปัญหา TPM จะรับผิดชอบผมยังไง
ก็มาหาเราได้ครับเราช่วยแก้ไขอะไรได้บ้างก็เดี๋ยวมาคุยกันนอกรอบไป
ถ้าแก้ไม่ไหวมีปัญหาชิ้นส่วนนั้นเสียเปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยครับมีครับ
นี่ผมถามง่ายๆไม่ต้องเยินเยอะอะไรกันเยอะท่านผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยแม่งโหโก้อวยอีกแล้วก็ถามกันตรงๆแบบนี้ท่านผู้ชมที่มีสตังค์พูดอย่างนี้
ใช่
ที่มีกำลังจะซื้อรถแบบนี้ไปเป็นรถคันที่3คันที่4ของบ้านเอาไว้ขับเล่นเสาร์อาทิตย์จะได้รู้ว่าเฮ้ยแต่ง
ใช่
TOM'S แล้วมีปัญหา
ครับ
เราดูแลให้
ใช่
1ปี
ครับ
ถ้ามันมีปัญหาจนเกินเราเปลี่ยนเลย
ใช่
เป็นภาพแบบนี้นี่คือโฉมหน้าของมันนะด้านในมีอะไรบ้าง โอ้โหตากล้องมาดู
นะครับ
มี
ครบครับ
คาร์บอนแผงประตู
ครับ
ชุดใหญ่ปั๊ม TOM'S เรียบร้อย
อืม
ชอบเบาะมากเลยพี่ตาล เบาะโอ s คูลมากอะ เบาะสีเนี้ยมันคือเบาะสีแรกๆที่โตโยต้าทำการแข่งขันในรายการมอเตอร์สปอร์ตเลยนะจะเป็นเบาะสีแนวนี้เลย
อืม
ซึ่งถ้าเป็นเบาะโอ
อืม
s คูลยุคเก่าเนี่ย คู่ 200,000 กว่าบาทนะผ้าขาดขาด 200,000
ครับ
แต่นี่มาเลยครับ ข้างหลังเป็น Kevlar มี trim ต่างๆ scuff plate ก็ TOM'S
ครับ
เบรกมือ TOM'S หัวเกียร์ TOM'S
ครับ
คอนโซล panel TOM'S ช่องแอร์
ครับ
คาร์บอน TOM'S ทุกอย่าง TOM'S หมดเลย
หัวเกียร์ก็ TOM'S ครับนะ
push start ก็ TOM'S
ใช่ครับ
ให้ได้อารมณ์ร่วมกันไปเลย
มีตัวช่วยเร่งครับของ TOM'S เหมือนกัน
เครื่องยนต์ทำอะไรไหมพี่
ไม่ได้ทำครับ
เครื่องยนต์ไม่ได้ทำอะไร เครื่องยนต์ standard
มีแต่ติดใช่ครับมีแต่ติดช่วยเร่งเข้าไปเท่านั้นเอง feel ในการขับขี่ก็จะ มาหน่อย
เฮ้ยโหผมว่าคุ้มค่านะ
ครับ
ผมว่าชิ้นนี้ก็ TOM'S นี่ชิ้นเก๊ะนี่ดูรู้เลยนี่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 ชิ้นนี้
ใช่ครับ
ชิ้นนี้ชิ้นเก๊ะนี่ด้วยผม TOM'S ด้วยปะเนี่ย
ทอมครับ
ผมชิ้นก็ TOM'S
ครับ
โอ้สุดยอดเลยอะ
เรียกว่า interior ข้างในอะครับคันนี้ก็จัดเต็มอะครับ
คันนี้คือเต็ม accessory แล้ว
ครับ
เท่าที่ผมทราบมาที่ผมเปิดรายการไปพี่ตาล
ครับ
ถ้าเราจะ complete เอารถจากญี่ปุ่นมา
ทำได้ครับ
มันจะมีอยู่ 2 เวอร์ชัน
ใช่ครับ
เวอร์ชันผอมก็คือเวอร์ชันนี้
ครับ
กับเวอร์ชันที่เป็น wide body
ครับ
คือเวอร์ชันที่โป่งใหญ่มาเลย
ครับ
มันจะมี 2 เวอร์ชันด้วยกัน ก็เลือกได้สั่งได้เหมือนกัน
ครับเลือกได้ครับสั่งได้ครับ
หรือจะสั่งแบบว่าสั่งรถที่นี่
ครับ
สั่งของมาประกอบในไทย
ทำได้ครับ
ก็ได้ หรือจะ complete car มี base ที่มันเขียนมาเลยจาก TOM'S Japan ก็ได้เช่นเดียวกัน
ทำได้ครับ
โอเค ถ้าท่านผู้ชมที่ไม่ได้เล่นรถยนต์เยอะพี่ตาลผมว่าอาจจะแยกไม่ออก
ครับ
ระหว่าง GR86 หรือว่า
ใช่
GR86 TOM'S แต่ถ้าคนเล่นรถอย่างผม
ใช่ ครับ
อย่างพี่ผ่านมือที่โชว์รูมมาเยอะ
ครับ
เราจะแยกความแตกต่างออก
ใช่
เราจะดูทรวดทรงเส้นสาย
ชัดเจน ใช่
มันออกว่าคันนี้ไม่ใช่ GR86 ปกติ
ถูกครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งแล้วรถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นหนึ่งที่ยอดนิยมที่สุด
อืม
ในญี่ปุ่นละ
ใช่
ในตลาดแทบไม่มีคู่แข่งเลย
ถูกครับ
ที่เป็นเครื่องยนต์อยู่หน้า
ใช่
ขับเคลื่อนล้อหลัง
อืม
ไม่มีระบบอัดอากาศ และเป็นรถที่ขับสนุก
ใช่
รับรองกันมาแล้วว่ามันเป็นรถที่แบบ man and machine อะ
อืม
คนกับรถเท่านั้น
ใช่
ฉันไม่ได้แรง ฉันไม่ได้แถ ฉันไม่ได้สไลด์ ฉันไม่ได้แบบ over control แต่
ใช่
ทุกเกียร์คันเร่งร้อยได้หมด แล้วก็ balance ได้ดี
อืม
เพราะฉะนั้นใครที่สนใจ GR86 TOM'S
ใช่ครับ
ติดต่อที่
TPM เจริญนคร
TPM ได้เพราะฉะนั้นใครที่มี
ครับ
GR86 ผมรู้ว่า เงินในบัญชีท่านเริ่มสั่นแล้วฮะ ตัวจริงสวยมาก ตัวจริงสวยมาก
มากจริง
ถ้าดูใน YouTube หรือดูในรูปใน Google นะ ท่านจะดูว่าโหแต่งอะไรวะ
ๆอืม
ล้อแม่ง เชยอะ แต่พอมาดูตัวจริง ท่านต้องมาดูเส้นสายมันใช่ ทุกอย่างมันครบองค์ประกอบครบเครื่องของความเป็น TOM'S นะครับ
ใช่
โอเค จบไปหนึ่งคัน คันนี้โหคันนี้ละคันนี้ไม่ได้สวยจริงๆ มาดูอีกคันหนึ่งพี่ตาล
อ่ะครับไปครับ
อันนี้แหละ อันเนี้ย อาจจะเป็นชนกลุ่มน้อย
อืม
แต่อันเนี้ยชนกลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่
วันที่เปิดตัวนี่ยอดฮิตสุดๆนะพี่ตาล
ใช่ครับ
ลูกค้านี่ได้ข่าวว่าไปยืนต่อยกันหน้าบริษัทเกรมาร์เก็ต ไปยืนแย่งรถกัน
ใช่ครับ
วันนี้เท่าที่ผมดูก่อนถ่ายทำในโรงเก็บรถเรามี standby เพียบเลย
ใช่ครับ
คือท่านเดินมาท่านซื้อได้เลยราคาตอนนี้ดีด้วย
ถูกครับ ช่วงนี้ผมแนะนำเลยครับค่าเงินญี่ปุ่นเนาะก็ขึ้นไปเยอะนะครับเราก็ไม่ได้ขายตามอิงตามค่าเงินนะก็คือสต็อกเก่าก็คือได้ราคาเดิม
โอ้ที่เขาจริงใจนะ TPM เขาจริงใจนะ
รีบเข้ามาเลยครับ อืม
ไม่ใช่ว่าค่าเงินขยับแล้วขยับแพง
ไม่ครับขายราคาเดิมครับ
เราซื้อตอนไหน
ขายตอนนั้นนะครับ
margin เรามีเหลือ
ถูกครับ
เราก็เล่นราคาตรงนั้นอันนี้รักอันนี้ผมชอบอันนี้ผมชอบแต่คันนี้มันพิเศษกว่า
ใช่ ครับ อืม
Alphard ทั่วๆไป
ครับ
คันนี้มันคือ Alphard
ครับ
40 รุ่นล่าสุด
ครับ
ที่แต่ง TOM'S ทั้งคันอีก
ใช่แล้วครับ
ซึ่งเป็นหนึ่งเดียวลิขสิทธิ์เดียวของ TPM นะ
ครับ
เมื่อกี้คุยพี่ตาลมาคือถ้าเป็นรถแบบนี้ที่เป็น TOM'S Complete Car
ครับ
ต้องมาจาก TPM เท่านั้น
TPM ใช่ครับ
ไม่มีจากที่อื่นนะครับ ต้อง TPM เท่านั้นโห มีลิ้นหน้าละแน่ๆ
ใช่ครับ
ตรงที่เป็นสีหรือสติกเกอร์อะ
ครับใช่ครับอันนี้เราทำ
เอาเป็นสติกเกอร์
ใช่ครับ ทำเพิ่มครับ
ช่างทำนะ ช่างทำนะ
ครับ
มันกลายเป็นดูรถแบบมีหลาย layer
ใช่
ดูไม่เลี่ยนดูไม่เลี่ยนดูตรงนี้ดู
เพื่อการนี้เลย
ดุดันขึ้นด้วยมีลิ้นหน้าเพราะที่ผมดูนะ
ครับ
มีลิ้นหน้า
ครับ
กระจังนะน่าจะใช่แหละ
ครับ
แต่ขับไม่ยากนะผมว่า 40 นี่โตโยต้าเขาแก้ไขเรื่องการขับยากมาเพราะว่าตัว 30 20 พอแต่ง TOM'S เนี่ยที่ผมศึกษามาลิ้นหน้าจะยาว
อ่าครับ
แล้วเวลาจะขึ้นห้างเนี่ยติดทุกคัน
ใช่
ติดทุกคันแน่ๆละล้อเนี่ยทีเด็ดเลยนะ
อืม
นี่ทีเด็ดเลยนะ ลายนี้ TOM'S เท่านั้นที่มีนะ
ใช่ครับ
TOM'S เท่านั้นที่มีนะล้อลายนี้นะ
อันนี้เป็นสีดำแล้วก็จะมีอีกสีหนึ่งเป็นโครเมียมครับ
โครเมียม
ใช่ครับเรื่องของญี่ปุ่นนะครับเขาก็จะเน้นในเรื่องของมาตรฐานนะครับของชิ้นส่วนอยู่แล้วตัวนี้เขาก็เลือกเกรดอลูมิเนียมค่อนข้างดีมากๆนะครับก็คือทนการกัดกร่อนได้ดีนะครับ
ใช่ ใช่
ทนแรงเขาเรียกแรงกระแทกได้ดีนะครับรวมไปถึงรายละเอียดของชิ้นงานเนี่ยโอ้โหสมบูรณ์แบบมากครับอันนี้ผมส่องตั้งแต่เข้ามาแล้ว
กระแทก สุดยอดนะ สุดยอดเลยนะ
ตำหนิลายเลยสีเสือสวยมากครับ
สุดยอดนะ
นะครับ
นี่ปากทอมอะไรชัดเจนเลย
ใช่ครับ
ล้อเป็นขนาด2 4 5 45 20
น็อตล้อครับจะมี2สีครับเป็นสีดำแล้วก็เป็นสีโครเมียมนะครับมีให้เลือกนะครับ แล้วก็ตรงดุมล้อจะเห็นคำว่าทอมนะครับ
ใช่เป็นฝากลางฝาตบ
ใช่
แค่นี้รถแม่งดูต่างเลยนะ
ใช่ครับ
คือถ้าท่านผู้ชมเห็น 40 วิ่งอยู่บนถนนนะ สวยเว้ยแต่เวลาคุณขับตามอ่ะมันจะเหมือนรถฐานโต แล้วหลังคาลีบ
อืม
แต่พอมีไอ้ชิ้นนี้เข้าไปเนี่ย
โอ้โห
มันดูเป็น square ขึ้นนะ
ใช่ใช่
มันดูเป็น square ขึ้นมันดูใหญ่ขึ้น
หลายคนชมเลยครับ
ดูไม่เยอะแต่ดูมีอะไร
ถูกครับ
ไอ้อย่างนี้ดูมีเยอะไม่ได้
ครับ
พอเยอะปั๊บมันดูไม่ภูมิฐานละ
ถูกครับ
มันดูเป็น
อืม
อะไรก็ไม่รู้ละพูดกันตามความจริงนะผู้ใหญ่นั่งก็รู้สึกแบบถ้าเยอะกว่านี้ก็จะแบบ
ใช่ ใช่ อืม
เหมือนเด็กขับละ
ใช่
อันนี้ยังดูภูมิฐาน
ผมเพิ่มอีกนิดนึงครับในตัวเอาผาดเองครับก็จะมีพวกจานเบรกของ
ได้เลยพี่
TOM'S เนาะแล้วก็คาลิเปอร์เบรกของ TOM'S นะครับแล้วก็มีการสะบัดสั่งเข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูในครั้งต่อไปหรือแวะเข้ามาเยี่ยมชมเดี๋ยวจะเห็นนะครับ
นี่ ข้างในก็เป็น standard อยู่แต่จริงๆข้างในที่เป็น TOM'S เองก็มีใช่ไหม
มีครับ
ของแต่ง TOM'S เองก็มี
ได้ครับใช่ครับ
แต่ผมชอบแล้วแค่นี้ก็สวยแล้ว
มันเอาไว้แต่งแบบเป็นกิมมิคแบบมีนู่นมีนี่นิดหน่อยครับไม่ได้เยอะไม่ได้หวือหวาแต่ว่ามันดูดีครับ
อ่าฮะ ผมถาม
ให้มันลงตัว
พี่ตาลอย่างนี้สมมุติว่าถ้าผมซื้อ
ครับ
40 ละผมอยากได้ล้อแม็กของ TOM'S อย่างนี้ได้ไหม
ได้ครับ
สั่งที่นี่ได้ไหม
ได้ครับรวมไปถึงคาลิเปอร์เบรกจานเบรกได้ครับ
อะไรก็ตามที่เป็น TOM'S
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire
สั่งที่นี่ได้มีหมด
ได้หมด
ได้หมดครับ
ชิ้นเดียวก็ได้
ได้ครับ
เพราะฉะนั้น บอกท่านผู้ชมอย่างนี้เชื่อผมนะ อันเนี้ยด้วยความที่ว่า ผมไม่ได้มีสตางค์เยอะผมเพิ่งเป็นเจ้าของ
ครับ
Alphard 20 รุ่นเก่าเลย
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่พอเล่น Alphard Vellfire แล้วจะรู้คือ ถ้าคุณซื้อตัวที่มันเป็น Limited อ่ะ ผมพูดถูกไหม
อืม ถูกครับ
ถ้าคุณซื้อรถที่มันเป็นตัว Limited หรือ Complete Car ไม่ว่าจะ Complete จาก Japan ก็ดี หรือจะ Complete จาก TPM ก็ดี
ครับ
สิ่งหนึ่งที่คุณจะเหนือชั้นกว่าคนอื่นคือ เวลาราคาขายต่อคุณอ่ะ มันจะมีนามสกุลเขียนว่า
โอ้ ถูกครับ
ขาย Alphard 40 TOM'S Complete ทั้งคันจาก TPM
ครับ
อันเนี้ยราคาขายต่อคุณก็จะสูงกว่าคนอื่น
ใช่
ในตลาด
ใช่ครับ
อันนี้เรื่องจริงนะ
ครับผมเสริมให้นิดหนึ่งพี่โก้ครับตัว
อ่ะ
Complete Car นะครับเราก็จะมีเป็น Certificate 1ใบนะครับว่าเนี่ยตกแต่งโดย
อืม
TOM'S มีอะไรบ้าง1
อืม
2 3 4นะครับเวลาคุณขายรถนะครับก็จะมีตัวนี้
อ่า
ก็ warranty เลยเหมือนกับ warranty เฮ้ยของผมของแท้นะ
อ่า
ไม่ใช่แบบเอาที่ไหนมาติดนะครับ
อ่าอ่าอ่า
TPM เรามีอย่างนี้ให้ด้วยนะครับ
อืม แต่ถ้าท่านซื้อเป็นชิ้น อันนี้ผมเดา
อืม
ถ้าท่านซื้อเป็นชิ้นถ้ามี 40 อยู่แล้วท่านซื้อล้อ ซื้อลิ้น อันนี้ก็จะมีแค่ใบรับประกันญี่ปุ่นที่อยู่ในกล่องเฉยๆ
ถูกครับ
อยู่ในกล่องล้อเฉยๆ
ใช่ครับ
จะไม่ได้ใบเป็นใบ
ใช่
cer ใหญ่ๆ
ใช่ครับ
ใบ cer ใหญ่ๆท่านจะได้ก็ต่อเมื่อท่านซื้อ TPM Complete หรือ
ใช่
TOM'S Japan Complete
ใช่ครับ
เท่านั้น 2 อย่างแค่นั้น
ถูกครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นเอกลักษณ์ของท่าน
อืม
สิ่งหนึ่งที่จะบอกว่าถ้าท่านขับ 40 ทั่วไปก็เหมือนคนอื่นทั้งประเทศ
อ่า
อันนี้ผมพูดตามแบบหลักการการแต่งรถเลยนะ
ใช่ใช่
แต่ถ้าท่านแต่ง TOM'S อะ เวลาท่านรถติดอยู่เส้นพระราม 9 สุขุมวิทเอกมัย คนขับ 40 ด้วยกันเนี่ย มันจะหันมามอง รถอะไรวะเท่วะ ทำที่ไหนวะ
อืม อืม
จริงไหมจริงไหมจริงไหม
ใช่ครับใช่ใช่
มันเอกลักษณ์ของเอกบุรุษเลย มันจะดูดี
ใช่
แล้วอย่างเงี้ยขับเองก็ไม่เขิน
ถูกครับ
มีคนขับก็ยิ่งเสริมบารมีท่านเข้าไปอีก
ถูกครับใช่
บ้าบอจริงเชียวสุดท้ายนี้ครับท่านผู้ชมที่สนใจนะ ไม่ว่าจะเป็น GR86 TOM'S หรือจะเป็น Alphard Vellfire TOM'S ท่านสามารถติดต่อได้เลยที่ไหน
TPM ครับ
นี่ เดี๋ยวขึ้นเบอร์โทรติดต่อไว้
ข้างล่างนี้เลยครับ
นี่ขึ้นไว้ให้หมดเลย
สน ใช่
แล้วไม่ลืมสัญญานะ
ครับ
เดี๋ยวชิ้นแต่ละชิ้นเนี่ย อยากรู้กันใช่ไหม เดี๋ยวมืด
จัดไป
หลังรายการขึ้นแบบเป็นชิ้น ๆ เลยนะ
เดี๋ยวใส่ให้ในช่องคอมเมนต์เลย ราคาเท่าไหร่
ใส่เพจ Facebook ให้เขาด้วย
ถูกต้องครับพี่
TPM นำเข้าแบบไหนมีอะไรแล้ว TPM เขาโหเยอะ
จัดไป
ครับคือ TPM เราอะครับเราก็โตมาจากรถมือสองเนาะแล้วจากนั้นเราก็มีการนำเข้ารถเข้ามานะครับจนได้ชื่อว่าเป็น
ครับ
Grey Market นะครับ
ครับ เอางี้ผู้ที่เข้าใจท่านผู้ชมที่กลัว Grey Market จะได้เลิกกลัวสักที
ครับ
สมมติว่าวันนี้
ครับ
ผมเป็นใครก็ไม่รู้ซื้อรถพี่ไปหนึ่งคัน
อืม ครับ
ไม่ต้องทอมหรอกธรรมดา
ครับ
ถึงรอบการ maintenance ที่นี่มีบริการ
มีหมดครับ
เหมือนศูนย์ปกตินะ
ถูกครับ
ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้ถ้าไม่ต้องกลัวการซื้อรถ Grey Market จาก TPM ไม่ใช่ท่านจ่ายตังค์แล้วก็แล้วแต่ต่างคนต่างแยกทาง separate ไม่ใช่
ครับ ครับ
เขาก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่จะคอยโทรตามท่าน ว่าถึงรอบแล้วเข้ามาดูแลรถ
ครับ ใช่ครับ
maintenance
ใช่ครับ
เกิดอุบัติเหตุเมื่อกี้ผมเห็นมีซ่อมสีด้วย
มีครับรถสไลด์มีครับ
มันคือศูนย์บริการ ดีๆ นี่เองนะครับเพียงแต่โอเค
ใช่ครับ
พูดกันตามความจริง
ครับ
ก็คือมันอาจจะไม่ใช่ศูนย์บริการของโตโยต้ามันอาจจะไม่ใช่ศูนย์โตโยต้าบริการของรถซุปเปอร์คาร์ที่มันเป็นยี่ห้อนั้นๆ
ครับ
แต่ผู้นำเข้า Grey Market TPM ก็ดูแลท่าน
ใช่ครับ
จนถึงหมด warranty ที่เราคุยทำสัญญากัน
ใช่ครับ
ถูกไหมพี่
ถูกครับ
กี่ปีว่ากันไป แล้วหลังจากหมดก็ยังสามารถเข้ามาใช้บริการได้
ใช้ได้ครับ
ไม่ใช่หมดแล้วเฮ้ยแยกกันอีกก็ไม่ใช่ เพราะวันนี้ก่อนไทยทำผมก็เห็นลูกค้าวิ่งกันมาเต็มเลย
ใช่ครับ
มาซ่อมมาอะไรมาใช้บริการที่นี่กันเต็มไปหมด
ถูกครับ
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ท่านไม่ต้องกลัวในเรื่องของ Grey Market นะครับ นอกจาก TPM เจริญนครมีที่ไหนอีกครับ
มีกาญจนาครับ ก็พื้นที่ 7 ไร่เหมือนกันครับนะครับ
มันคือ Triple M ใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่อยู่เส้นกาญจนาถ้าท่านมาจากนนทบุรี เข้าเส้นกาญจนาข้ามสะพานปึ้งอยู่ขวามือ
ใช่ครับ
Triple M
ใช่ครับ
ก็จะเป็นโชว์รูมมีน้องหมีตัวใหญ่ๆ ชอบวางอยู่บนฝากระโปรงรถ Vellfire Alphard
ครับ
ผมจำได้เป็นตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ใช้บริการให้นั่นก็ได้เหมือนกัน
ได้ครับ
ขอบคุณพี่ตาลครับ
เช่นกันครับขอบคุณครับพี่โก้โอ้โห
นะครับ แล้วตามสัญญายังไม่จบ ถ้าเกิดไอ้มืดไม่ขึ้น ราคาแต่ละชิ้น ซึ่งผมกับพี่ตาลจะโกรธมาก โปรดิวเซอร์คนตัดต่อเองต้องขึ้นเป็นชิ้น ๆ เลย แคปภาพสวย ๆ ขอเป็น 86 หมุน หมุนเลย
เนี่ยมันยากตรงนี้แหละ
หมุน 86 หมุนแล้วก็มีราคาขึ้นมา
โอ้โห
Alphard Vellfire ขึ้นคู่อย่างเงี้ยหมุน
เจอรี่บัคไฮเมอร์
แล้วตรงกลางขึ้นมาเป็นราคาราคาราคา แล้วสุดท้ายมีพลุ flare ขึ้นมาปั้ม
พอแล้ว
ขึ้นว่า TPM Facebook อะไรตรงนี้ นี่ไงนั่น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 ผมจัดให้ แนะนำรถดีๆแบบนี้นะครับผู้บริการศูนย์บริการดีๆแบบนี้เราติดตามในช่อง XO กด subscribe กันไว้ด้วย ต่อไปจะเป็นใครยังไง ที่เราไปเราคัดสรรมาแล้วว่าดีสำหรับพวกคุณนะครับ วันนี้หมดเวลาพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ